เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ ทุกคนคงจะได้เห็นแล้วว่าชุดของเมิ่งฉี เซียวลู่ จือห่าว และหยานปิงไม่เหมือนกันกับของทุกคน ดังนั้นแล้วไม่ต้องอิจฉาพวกเขาไป สักวันหนึ่งพวกเจ้าจะได้รับชุดแบบเดียวกันกับพวกเขาได้แน่นอน เมื่อพวกเจ้าได้อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขา และด้วยเพราะว่าบนโลกของพวกเจ้ามีลักษณะการแต่งกายที่หลากหลาย ข้าจึงได้ปรับปรุงชุดให้มีความเข้ากันกับโลกของเจ้ามากขึ้นอีกด้วย ว้าวนิดว้าวหน่อยสุดเซ็กซี่ ท่านอาจารย์ ท่านช่างเข้าใจพวกเราดีจริงๆ ขอบคุณท่านอาจารย์มาก ซื้อเลือดกำเดาเออที่ท่านอาจารย์สอนสั่งเจ้ามาตลอดเนี่ยไม่ได้เข้าหูแกบ้างเลยใช่ไหมนะ เอาล่ะ เนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ออกไปใช้ทักษะที่ได้ร่ำเรียนมาจากข้าแบบจริงๆ ดังนั้นแล้วข้าอยากจะทวนถามพวกเจ้าอีกสักครั้งว่า อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าผู้ฝึกตน การเป็นเซียนต้องใช้พลังเพื่อปกป้องและไม่ทำร้ายผู้อื่น แต่ต้องตั้งมั่นในการสู่ความเป็นเซียนเพื่อความเป็นอมตะ ดีมาก จงจำไว้ว่าความเห็นใจต่อผู้อื่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้ฝึกตนอย่างพวกเจ้าได้มุ่งหน้าไปยังความเป็นเซียน ดังนั้นแล้วจงสำรวมกิริยาและวาจาเอาไว้ การที่เราไม่ตอบโต้หรือไม่ทำร้ายผู้ใดก่อน ไม่ได้หมายความว่าพวกเรานั้นอ่อนแอ แต่นั่นเป็นเพราะว่าพวกเราคือผู้ที่ให้เกียรติต่อผู้อื่น แต่แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาจำเป็นที่จะต้องสู้จริงๆแล้วล่ะก็ พวกเราผู้เป็นเซียนก็ขอสู้ไม่ถอยจนกว่าตัวตายเอ้ยทำไมจู่ๆอาจารย์ถึงได้ปลุกใจอย่างกับจะไปออกรบกันล่ะเนี่ย อย่างที่ข้าได้กล่าวออกไปก่อนหน้านี้ ว่าการให้เกียรติต่อผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดจริงๆแล้วล่ะก็ การลอบซุ่มโจมตีเองก็สามารถทำได้ในวิธีการของผู้ฝึกตนเช่นกัน นี่ผู้เป็นเซียนเขาสู้กันแบบนี้จริงๆหรอเนี่ย ในโลกที่ข้าจากมานะถ้าหากเจ้าสับเพร่าพลาดพลั้ง หรือไม่มีสติแม้เพียงนิดเดียว นั่นหมายถึงพวกเจ้าต้องจ่ายสิ่งสิ่งนั้นด้วยชีวิต และถึงแม้จะบอกว่าในโลกแห่งนี้ไม่เหมือนกับโลกที่ข้าจากมา แต่พวกเจ้าเองก็ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตเช่นกัน จงจำเอาไว้ว่า หากคิดจะลอบโจมตีใคร จงอย่าใช้เพียงมือเปล่า หากศัตรูมาเป็นกลุ่ม จงอย่าต่อสู้เพียงลำพัง เข้าใจหรือเปล่า ทราบแล้วท่านอาจารย์
ทราบแล้วท่านอาจารย์
แบบนี้ต้องแอบเก็บอุปกรณ์ในการช่วยลอบโจมตี ฉันเอาด้วย เอาล่ะ ทีนี้ก็ไปกันได้แล้ว
ท่านอาจารย์คะ ในฐานะที่ท่านอาจารย์เคยเอาชนะฮีโร่ระดับ God Class มาได้หลายต่อหลายคน พวกเขาเคยคิดโกรธแค้นท่านหรือเปล่า
ก็คงอาจจะเคยอยู่ละนะ แต่ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นนะมันก็เป็นแค่เกมการต่อสู้ก็เท่านั้นเอง
นี่ทุกๆเรื่องบนโลกนี้ท่านจะมองว่าเป็นเกมไปซะหมดเลยหรือยังไงกัน
ฆ่า monster ฆ่า monster ฆ่า monster ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เนื่องจากว่าในปีนี้เราได้รับการรายงานมาว่า monster จะบุกมาที่เมืองนี้ ดังนั้นแล้วขอความร่วมมือทุกท่านเตรียมตัวลี้ภัยไปยังสถานที่หลบภัยด้วย และอย่าลืมว่าการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และอย่าลืมผู้ปกครองและบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ทางนั้นเลยครับ ค่อยๆเดินนะครับคุณลุง
คุณเหมาเหมาเอ่ยครับ ปีนี้คุณเชียร์โรงเรียนไหนงั้นเหรอครับ
เหมาเหมาเว่ย monster ระดับครึ่งเทพ
ปีนี้น่ะเหรอ พวกเรากะว่าจะเอาใจช่วยโรงเรียนนินจาจากทางเขตตะวันออก ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาเป็นม้ามืดในปีนี้เลยล่ะนะ
แต่ฉันว่าปีนี้โรงเรียนซิลเซียนจากเขตทางใต้เองก็ม้ามืดเหมือนกันนะ ได้ยินว่าปรับปรุงปรับโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเยอะเลย
หา โรงเรียนซิลเซียนทางตอนใต้นะเหรอ ไม่ใช่ว่าอยู่อันดับรั้งท้ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรอกเหรอ
ถึงจะบอกว่าอยู่อันดับรั้งท้ายก็จริง แต่เขาก็เพิ่งจะเปลี่ยนอาจารย์สอนคนใหม่ แถมอาจารย์คนนั้นยังสามารถเอาชนะฮีโร่ระดับ God Class ได้ตั้งหลายคนภายในระยะเวลาเพียงครึ่งปีเท่านั้นด้วยนะ ฮีโร่บางคนที่สู้กับเขาตอนนี้บางคนนะยังนอนเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
<laughs>
อาวุธเวทมนต์จากกระเป๋าห้วงมิติ ถึงจะบอกว่าเราได้รับการช่วยเหลือจากราชันองค์ใหม่ แถมยังได้รับอาวุธมาใช้ แต่ว่าในปีนี้นะฉันไม่ขอเข้าร่วมการแข่งขันจะดีกว่า นะว่ายังไงล่ะเพื่อน
ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันน่ะไม่อยากเสียเวลาไปเล่นวิ่งไล่จับอีกแล้วล่ะ แถมนอกจากนี้พอท่านราชันองค์ใหม่เอาอาวุธให้พวกเราเสร็จก็หายตัวไปเที่ยวซะดื้อๆเลย แบบนี้สู้ไปก็มีแต่แพ้กับแพ้ นั่นสิ ทิ้งกระเป๋าใบเล็กๆเพียงใบเดียวให้กับพวกเราเพื่อให้พวกเราออกไปสู้ พูดอย่างกับว่าพวกฮีโร่มันกำจัดได้ง่ายๆอย่างนั้นแหละ พวกเราน่ะไม่ได้โง่หรอกนะ พนันกันไหมล่ะว่าฝั่งเราน่ะยังไงปีนี้ก็แพ้แน่นอน
เอาล่ะครับทุกท่าน การแข่งขันกำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้าแล้วนะครับ และตอนนี้หอของผมก็ได้บินอยู่เหนือน่านฟ้าของโรงเรียนที่เป็นแชมเปี้ยนในการแข่งขันครั้งล่าสุด โรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนยอดมนุษย์จากตอนเหนือนั่นเองครับ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้ว หากใครก็ตามที่เป็นผู้ชนะในครั้งล่าสุด จะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ดังนั้นแล้วในปีนี้จุดเริ่มต้นในการแข่งขันของพวกเรานั้น จะเริ่มต้นกันที่ความสูงระดับ หนึ่งหมื่น เมตรเลยทีเดียวล่ะครับ และแน่นอนว่ากฎในการได้รับคะแนนจากการจับ monster นั้นยังคงเหมือนเดิมครับ หากจับ monster ที่ระดับ สิบ จะได้รับ สาม แต้ม จับ monster ระดับครึ่งเทพได้จะได้รับ ห้า แต้ม จับ monster ระดับเทพได้จะได้รับ ยี่สิบ แต้ม จับ monster ระดับกึ่งเทพขั้นสูงจะได้รับ ห้าสิบ แต้ม และ หนึ่งร้อย แต้มสำหรับ monster ระดับเทพครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการนับคะแนนจากการที่ถึงพื้นก่อนด้วยนะครับ หากโรงเรียนใดก็ตามที่ลงถึงพื้นของเมืองได้ก่อนจะได้รับ สามสิบ แต้มไปเลยครับ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน โรงเรียนไหนที่ได้รับคะแนนรวมมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ เอาล่ะครับ เราได้อธิบายเรื่องกฎของการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่สถานการณ์จริงกันดีกว่าครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้นักเรียนในแต่ละโรงเรียนจะเดินทางมาถึงกันแล้วล่ะครับ เขตตะวันออก โรงเรียนนินจา เขตตะวันตก โรงเรียนเวทมนต์ เขตเหนือ โรงเรียนยอดมนุษย์ และเขตทางใต้ โรงเรียนซิลเซียน พื้นที่สำหรับกรรมการในการตัดสิน โอ้ จริงด้วยสิครับ ผมเกือบลืมแนะนำเหล่ากรรมการผู้ตัดสินในครั้งนี้ไปเลยล่ะครับ ซึ่งกรรมการในปีนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลอื่น หากแต่เป็นเหล่าฮีโร่ระดับ God Class นั่นเองครับ แน่นอนว่าอันดับหนึ่งก็คือเจ้าหนูพลังปรมาณู อันดับที่สองไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซิน อันดับที่สามถึงอันดับที่เจ็ดคือเรนโบว์เรนเจอร์ และสุดท้ายก็คืออันดับที่แปดสาวน้อยเวทมนต์หลานชีชีครับ แน่นอนว่าทุกท่านต้องรู้จักพวกเขาดีในฐานะที่เป็นสุดยอดฮีโร่ที่แข็งแกร่ง อีกทั้งมีแฟนคลับและยังเป็นบุคลากรคนสำคัญของโรงเรียนทั้งสี่อีกด้วยครับ ซึ่งในครั้งนี้พวกเขาจะมาทำหน้าที่ในการตัดสินผลแพ้ชนะ เนื่องจากว่าในบางปีมีผลการแข่งขันที่เท่ากัน เราก็จะให้กรรมการเหล่านี้ทำหน้าที่ในการโหวตให้กับโรงเรียนในแต่ละโรงเรียน ว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะไป แน่นอนว่าตัวกรรมการเองไม่สามารถโหวตให้กับโรงเรียนของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเข้าข้างกันเอง เจ้าหนูปรมาณู
เจ้าหนูปรมาณู เจ้าหนูปรมาณู
เจ้าหนูปรมาณู
เจ้าหนูปรมาณู
เจ้าหนูปรมาณู เออเบ่งกล้ามโชว์
นี่ขนาดทุกคนบนโลกคิดว่าหมอนั่นตายไปตั้งนานแล้วแท้ๆ แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็นะ ถึงจะบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ หมอนั่นไม่เคยออกมาช่วยโลกเลย แต่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดจริงๆนั้น หมอนั่นก็ออกมาได้ทันเวลาพอดีตลอด ก็คงไม่แปลกละนะที่ยอดแฟนคลับจะยังคงเหนียวแน่นอยู่นะ
จริงด้วยสิ ตั้งแต่ตอนนั้นสตีลบีเทิลก็ไม่เคยโผล่หน้ามาอีกเลย ไม่ใช่ว่าหมอนั่นเองก็เป็นนักเรียนที่จบการศึกษามาจากโรงเรียนเดียวกับพวกเราหรอกเหรอ มีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้หมอนั่นอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้สิ แต่ฉันได้ยินมาว่าครั้งล่าสุด มีคนเห็นหมอนั่นเดินในสภาพเปลือยเปล่าโทงเทงอยู่แถวๆเขตทางตอนเหนือเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะนะ เป็นไปได้ว่าหมอนั่นก็คงจะปลอดภัยดีอยู่อ่ะ ทุกคนฟังให้ดี จะโรงเรียนเวทมนต์ จะโรงเรียนยอดมนุษย์ หรือโรงเรียนซิลเซียน ไม่ว่าพวกมันจะเป็นใครก็ตามตราบใดที่พวกเราได้ถึงพื้นก่อนไปโรงเรียนแรก ชัยชนะจะต้องเป็นของพวกเราแน่นอน เข้าใจไหมเออรับทราบ
นี่พวกเราควรจะโฟกัสไปที่การปกป้องประชาชนก่อน หรือว่าจับ monster ก่อนดีล่ะ เรื่อง monster น่ะ อย่าได้ห่วงไปเลย ฉันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้น่ะก็คือการปกป้องผู้คนเป็นสำคัญต่างหากล่ะ
เอาล่ะนักเรียนของฉัน listen to me ไหนแสดงพลังอันฮึกเหิมให้กับฉันดูหน่อยสิ Are you ready?
Yes
Yes ทุกคนฟังฉันให้ดี ฉันจะเป็นคนที่อยู่แนวหน้า หลานปิงทางซ้าย และจือห่าวทางขวา ใครก็ตามที่มันบังอาจกล้าเข้ามาใกล้แล้วล่ะก็เจือนมันทิ้งให้หมดซะ
เอออุ๊ยนี่เธอจริงจังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นั่นสิ
หัวหน้าห้อง คะ เตรียมใช้กระบวนท่าพลังระเบิดนิวเคลียร์ด้วย เอ๊ะ ทุกคนที่นี่น่ะ มีบทบาทที่ได้รับมอบหมายมาอยู่แล้ว ตอนนี้น่ะขึ้นอยู่กับเธอแล้วล่ะนะ ว่าจะใช้กระบวนท่านั้นได้สำเร็จหรือเปล่า พวกเราน่ะ จะคอยคุ้มกันเธอให้ได้เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะสู้กับพวกมันแบบตัวต่อตัว
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าถ้าใช้กระบวนท่านั้นอาจจะทำให้มีคนตายได้เลยหรอกเหรอ
นึกถึงสิ่งที่ท่านอาจารย์บอกพวกเราก่อนหน้านี้สิ
เอาแล้วล่ะสิ เสี่ยวลู่ดูเหมือนว่าจะอินกับที่ท่านอาจารย์พูดไว้ก่อนหน้านี้เข้าให้แล้วอ่ะ เขาว่ากันว่าศิษย์มักได้ดีเพราะครูเสี่ยม
เอ้าทุกคนเตรียมพร้อมนะ ไปได้
เดี๋ยวก่อนนะ จู่ๆก็ทิ้งดิ่งพุ่งลงไปแบบนั้นเลยงั้นเหรอ
อะไรกัน
ชัยชนะของพวกเราอยู่ข้างหน้านี้แล้วทุกคน ว่าหน้าไอ้เจ้านี่มันหวังจะได้คะแนนถึงพื้นสามสิบแต้มก่อนอย่างนั้นเหรอคิดจะเล่นแบบนี้กับโรงเรียนของเราอย่างนั้นเหรอมาดูกันว่าเราจะจัดการกับเจ้ายังไง
จับข้าให้ได้ซะก่อนเถอะ <laughs> เย่ไม่แปลกใจเลยล่ะว่าทำไมโรงเรียนนินจาถึงได้ทิ้งห่างพวกเราไปไกลถึงขนาดนั้น เนื่องจากว่าไม่มีกฎที่กำหนดไว้ว่าห้ามเริ่มจากจุดไหน เจ้าพวกนั้นก็เลยเล่นไปจอดรออยู่ที่จุดนั้น และด้วยการดิ่งลงไปด้วยแนวตั้งแบบนั้น ยังไงก็ต้องถึงพื้นได้เร็วกว่าอยู่แล้วอะ
ว่ายังไงกันล่ะเมื่อกี้บอกว่าฉันช้าแล้วทำไมพวกนายถึงยังตามหลังฉันมาอยู่ล่ะ <laughs> โอ้ยแกรอก่อนเถอะ wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
เอาแล้วล่ะครับแค่ฉากเปิดตัวก็น่าสนใจซะแล้วล่ะครับเนื่องจากว่าหนึ่งในสามของโรงเรียนตัวเต็งของเรานั้นจู่ๆก็ตั้งใจจะเก็บสามสิบคะแนนแรกไปก่อนแล้วแล้วก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาน่าจะทำได้ด้วยนะสิครับ
Yes
สุดมันไปเลย
หน่อยแก แกแพ้แน่
ดูเหมือนว่าแชมเปี้ยนส์ปีที่แล้วของพวกเราอย่างโรงเรียนฮีโร่ยอดมนุษย์นั้นจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับโรงเรียนนินจาจริงๆแต่ก็ดูเหมือนว่าทางโรงเรียนนินจาจะยังไปต่อในเรื่องระยะทางและความเร็วนะครับต้องคอยติดตามกันแล้วล่ะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อ
นี่นะ